อ๋อตีมาอยู่ เออ เออมัดมัดมัดเออ คุณเชือกอยู่ในกระเป๋านั้นค่ะในกระเป๋าสายมันมีเชือก อ่ะไปเอามาค่ะไปเอาเชือกมาในกระเป๋าค่ะมันมันมันต้องดึงแบบนี้ค่ะ
เยี่ยมเขียวนะครับ อ่ะเยี่ยมเขียว
บรรยากาศเริ่มแล้วนะคะ
ก็มีผู้ทำประตูสูงสุดด้วยนะครับ อ่ะเริ่มนะครับ เฮ้ย คนละประตูหรือเปล่าครับนี่ นะครับคุณยิงผิดประตูแล้วนะครับนี่
มีประตู มีประตูด้านข้างนะคะเล็กๆอาจจะทำให้สงสัยว่าเป็นประตูไหมนะคะประตูของเราอยู่ประตูใหญ่นะคะเป็นประตูใหญ่นะคะ
นะครับ เราจะทำการแข่งขันครึ่งเดียวเลยนะครับจบตัดจบเลยนะครับยี่สิบนาทีนะครับ
ปีนเกลียววี สองนะคะกับเพื่อนปันปันนะคะ
นะครับทำได้ทำทำไม่ได้ก็
วีเกลียวในเสื้อสี น่าจะเป็นเขียวมิ้นท์นะคะ
เจอกันที่ลูก เจอจุดโทษนะครับ
แล้วก็ปันปันจะเป็นแดงขาวนะคะ
อาจารย์แซม ข้อเพลงเบาๆนะฮะเออเอา เปิดเพลงข้อน้ำเบาๆ
มีไฟไหมระวังน้ำกับไฟนะคะ
สำคัญคือมันมี ดูนะอยู่กินต้องมันอันนี้เดี๋ยวจัดการเอง
น้ำน้ำ น้ำกับไฟ
ติดตามชมถ่ายทอดสดได้เลยนะครับที่เพจสีสันความสุขของเรานะครับ
อ๋อเสียบ power bank ใช่ไหม
คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับ
เครือข่ายสัญญาณอ่อนทำไมวันนี้เครือข่ายสัญญาณอ่อน
หมดคู่นี้เราเรียกท่านลงทันทีเลยนะครับเราจะกระชับเวลาที่สุดนะครับ
มี มีผลนิดนึงนะครับ
โอ้
ขึ้นนำไปแล้วนะครับนี่
ย
ทีมเกียว วี สองนะครับ นี่แหละครับผู้เล่นที่มากกว่านะครับ มีผู้เล่นที่มากกว่าทั้งสองท่านนะครับแหมก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขอะไรครับ
ผู้เล่นที่มากกว่า
หมายเลขแปดสิบแปดนะครับนี่เริ่มประตูแรกนะครับจากหมายเลขแปดสิบแปดนะ
ปีนเกลียวนะคะแปดสิบแปด
นับหนึ่งได้เลยนะครับนี่ดาวซันโวนะครับผู้ทำประตูสูงสุดรับเงินรางวัล
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะปีนเกลียวนำไปแล้วค่ะ
ห้าพันบาทนะครับ
อย่าลืมนะคะนับนับประตู
กองเชียร์ยอดเยี่ยมนะครับจากบริษัท
ดาวซันโวเลยนะคะห้าพันบาทเลยนะคะรายการนี้นะคะ
ยู Yulik Thai Travel นะครับ ให้อีกห้าพันบาทนะครับ
ต้องต้องเปลี่ยนฝั่งโน้นไหมคะ ต้องแจ้งกรรมการก่อนค่ะต้องฝั่งโน้น
เข้าฝั่งนู้นครับต้องเข้าฝั่งนู้น
แม่วันนี้สุดแต่ไม่มานะครับนี่งานเช้ามาได้ไงครับหมายเลขเก้านะครับนี่ เด้อดูเตะบอลกูผมหลายมึงเลย
เออเออเกือบไปเหมือนกันนะคะมีลุ้นเหมือนกันนะคะ สนามหนองพอกค่ะวันนี้สนามหนองพอกค่ะเป็นรุ่นประชาชนนะคะ เป็นของบริษัท Yulik Travel นะคะจัดการแข่งขันในพื้นที่โดยมีพี่แจ็คนะคะ
ถุงเท้าสั่นบ่ได้ครับลงถุงเท้ายาว
นะคะเงินรางวัลสามหมื่นเลยนะคะวันเดียวรู้เรื่องนะคะ แข่งขันครึ่งละยี่สิบนาทีนะคะครึ่งเดียวด้วยนะคะ
ยี่สิบนาทีครึ่งเดียว
รอบเช้ารอบแบ่งกลุ่มจะมี เจ็ดคู่แข่งขันนะคะ
ผู้สอนครับผู้สอนครับน้องน้องผู้สอนมาใส่เอี้ยมหน่อยลูกมามามาก่อนมาใส่เอี้ยมก่อนเราเป็นสีเดียวกันกับผู้เล่นนะเร็ว มามาใส่เอี้ยมก่อนครับผู้สอน
แจ้งกรรมการก่อนนะคะแจ้งกรรมการก่อนนะคะ
มาครับมา ผู้สอน อ่าทีมปีเกียร์ครับมามาใส่เสื้อเอี้ยมหน่อยเออเป็นสีเดียวกันกับนักกีฬาครับ
ปันปันนะคะกำลังพร้อมนะคะ
เออ แล้วเวลาเราจะลงไปปฐมพยาบาลนะครับเราต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับหรือรองเท้าหุ้มส้นนะครับไม่ใส่รองเท้าแตะนะครับนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้เลยถุงเท้าสั่นไม่ได้
ดูฟุตบอลหน่อยครับมาดูฟุตบอลหน่อยมา
เดี๋ยวจะไปเอาร่มเล็กมาไว้ให้ ร่มเล็กมีอยู่
บรรยากาศนะคะวันนี้สนามหนองพอกนะคะ เป่านุนะคะ และทีมงานนะคะ ตอนนี้ปีนเกลียวนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ ไม่ทันนะคะ
แจ้งไปยังทุกทีมเลยนะครับนี่ ในรอบมหกรรมนะครับในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเลยนะครับนี่ โอ้โห
โอ้โหเกือบไป
ลูกนี้เกือบไปแล้วนะครับนี่
นะคะเกือบไปนะคะผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะ
หมายเลขเก้านะครับสืบแบบนะครับนี่แม่ ตำรวจหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับนี่งานเช้าวันนี้ก็มา จะเพิ่มนะครับให้มาเพิ่มฝั่งทางนี้เลยนะครับมาขออนุญาตเข้าสนามนะครับฝั่งทางนี้เลยนะครับน้องปันปันนะครับทีมน้องปันปัน
วันนี้นะเดี๋ยวขอให้เขาทำกัน อาจารย์ โอ้ตายแล้วกู
บรรยากาศนะคะสี่ทีมที่เข้ารอบนะคะ สี่ทีมที่เข้ารอบนะคะ ที่มีรางวัลแล้วก็จะสามารถเข้าแข่งขันในที่กรุงเทพได้นะคะหลังจากจบการแข่งขันทั่วประเทศไทยแล้วนะคะชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเลยนะคะ โอ้ยเกือบไปอีกแล้วค่ะ ยี่สิบนาทีนี้มีค่านะคะสำหรับทุกๆทีมนะคะ เมื่อกี้เกือบล้มแล้วนะคะคุณนี่ หลุดออกมาอีกแล้วนะคะใช่มันจะล้มนะคะ สนามจะอยู่ที่ บ้าน หนองพอกนะคะอยู่ที่บ้านหัวเรือค่ะ
ปักหมุดได้เลยครับ
ปักหมุดได้เลยนะคะ สิงห์ทุ่งหนองพอก
น้ำ สิงห์ทุ่งหนองพอกครับ
สเตเดียมนะคะ โอ้โห
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้มันล้มค่ะมันหลุดแล้วข้างล่างคุณเห็นไหมนี่ บอกแล้วว่ามันมัดไม่ได้ เชือกอยู่ในนั้นค่ะเชือกผ้าอยู่ในไอ้ถุงใสค่ะ โอ้โหจังหวะนี้อันตรายนะคะวุดวิดวุดวิดไปหลายรอบแล้วนะคะ วุดวิดวุดวิดไปหลายรอบแล้วเจ็ดนาทีไปแล้วนะคะมีเวลาทำการยี่สิบนาทีนะคะ โอ้โหตีเสมอได้แล้วค่ะเพื่อนน้องปันปันนะคะเพื่อนปันปันนะคะ
เก็บไปเลยค่ะ
โอ้โหนะคะสกอร์ก็ใส่ไม่ได้นะคะเมื่อกี้มีสกอร์แล้วนะคะ
น้องปันปันไล่ตีเสมอแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวลาก็กระชั้นชิดนะครับนี่
เก่ง ไม่ค่ะถ้ามีผลเสมอนะคะเป็นแบบ
เสมอยิงจุดโทษแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับคนเดียว
คุณมัดดีหรือยังคะ
มาแล้วมาแล้ว มา ขออนุญาตเข้าประจำการนะครับ
ดูกันต่อนะครับ
มามาดูกันต่อ
อีกไม่ต้าแล้วก็
อาจจะมีสะดุดบ้างครับบางบางจังหวะเพราะว่าอากาศมีผลนะครับมีลมมี
วันนี้ฟ้าครึ้มท้องฟ้ามืดครึ้ม
ปันปันเสื้อแดงขาวนะครับ ปีนเกลียวเสื้อสี
โอ้น่าจะบาดเจ็บแล้วค่ะ
สีเขียวมิ้นท์นะครับ เอามีผู้เล่นบาดเจ็บครับ
ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ
มีลมนะครับวันนี้
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนสกอร์ไม่มีปัญหาตอนเปลี่ยนสกอร์ มันต้องกดตัวนี้ลงให้ได้สักก่อน
<laughs> ไม่มีครับไปกินอยู่บุงหวายเลย
เห็นนะเห็นนะ เห็นนะเมื่อวานนะ
<laughs> เป็นไงเมื่อวานเป็นไงพี่อาร์ตอะ เอาละครับปันปัน ทำเกมขึ้นมา โอ้ยยังติดผู้เล่นของ
ช่วง เวลาเจ็บนี่เราก็จะมีทดเวลาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ปินเกียวนะครับเอาละครับปินเกียวจังหวะนี้โอ้ยังไม่ผ่านเพื่อนทีมเพื่อนน้องปันปัน ปันปันมาครับเบอร์เก้าชิงหนึ่งสองสวยลูกนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ยิงโอ้เรียบร้อยครับ เต็มข้อครับ
ขึ้นนำไปแล้วนะครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับเยาวชนบราซิลสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊เอาละครับ
จากหมายเลขเก้านะครับ
ฮะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เสือดำงามอยู่เฮ้ย
ฮะ
เอาไปเฮ้ยเจ้าน่ะ
เพื่อนปันปันนะครับขึ้นนำไปแล้ว
เอาละครับบอลใหม่ไปไหนครับอีกลูกหนึ่งของเรา
ตี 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 ไม่สั่งซื้อเลยได้ไหมเสื้อน่ะ
เอาตัวนี้นี่
โอ้ย
ไม่จะเอาตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายความว่าไม่ไม่ได้สั่งอ่ะซื้อซื้อได้ไหมตอนนี้มีไหมมีของไหม
นี่ใส่อยู่นี่ไง
เออ
มาชมกันต่อ
เสือโอ้
เสื้อดำอ่ะเสื้อดำอ่ะ
ในช่วงเวลาที่เหลือ
เอาละครับปันปัน
นำก่อนนะครับหนึ่งศูนย์นะครับเป็นผู้เล่นเยอะกว่านะครับในช่วงแรกนะครับ อ่าน้องปันปันมาครบแล้วนะครับนี่
โอ้โหมาครบแล้ว
เอาละครับ ไปครึ่งทางแล้วนะครับผ่านไปสิบนาทีแล้ว
ทุกนัดมีราคานะครับนี่ <laughs> พี่แทนบอกว่าทุกนัดละมีราคานะครับนัดละเจ็ดพันห้าเลยนะครับนี่ปล่อยสี่นัดได้สามหมื่นนะครับนี่ โอ้โห
ไม่ฟาว ทุ่มผิดนะครับลูกนี้ รีบไปหน่อย นี่ เอาละครับปันปันโอ้ยยิงมุมแคบ
เกือบไปอีกแล้ว
อย่างได้เตะมุมครับ
เอาไปทางไหนได้ไหมคะ คุณคะระวังมันวางขา มันขามันไม่มั่นคงค่ะ
โอ้ย ปะทะกันครับลูกนี้ เจ็บต้องดูกันก่อนครับทดเวลาไป นี่เป็นรุ่นประชาชนนะครับ มีแต่หนุ่มๆแน่นๆทั้งนั้นเลย
สร้างสากลดีนะ
เอาละครับ ปินเกียว เปิดยาวมาไม่ผ่านผู้เล่นของปันปันแต่ว่ายังได้ครับปินเกียวโอ้โหสับดิจิตอลไปสามทีครับเมื่อกี้ จ่ายออกไปเลย เอาละครับปันปัน โอ้โหจ่ายมาสวยฟัง ยิงโอ้โห ยังติดเซฟผู้รักษาประตู ปิงเกียวโอ้ปันปันลูกนี้ได้ฟาว
มีกองเชียร์ยอดเยี่ยมนะคะกองเชียร์กองเชียร์
มีรางวัลเยอะแยะนะครับรางวัลกองเชียร์
มีรางวัลกองเชียร์ด้วยค่ะกองเชียร์หาพันคนเด้ เชียร์ได้ค่ะ
<laughs> โอ้ฟรีคลิกลูกนี้ ยิงดีมีลุ้นนะครับ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วอาจจะมีทดเจ็บนิดหน่อยนะครับ คู่นี้ ยิงอูข้ามไปไกลครับ นัดต่อนัดนี่คือน็อกเอาท์เลยนะครับใคร ชนะได้ไปต่อแพ้ กลับบ้านเลยนะครับ ยาวมาอย่างน้อยต้องเสมอเพื่อยิงจุดโทษก่อนแล้วครับตอนนี้ปิงเกียว โอ้เจอปันปันตัดไปตรงนี้จังหวะนี้สวย เอาละครับโอ้โหยังไปได้ยังไปได้ยิงโดนบล็อกไว้ อย่างได้เตะมุมครับ น้องปันปัน ลมมาเป็นระยะระยะนะครับ พื้นที่มันจำกัดเลยนะครับ <laughs> อาจไหลลาบซะหน่อย โยกมาโคอุ้ยโดนบางไปนิดนึงครับเมื่อกี้ ยังได้นะครับยังเหลือมียังมีเวลาอยู่สำหรับปีนเกี่ยว โอ้ ฟาวครับจังหวะนี้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 จานดูให้ครับครับผมนักเตะเดี๋ยวจานดูให้ครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใบเหลืองนะครับจังหวะนี้ ต้องเคารพคำตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ นักกีฬาของเรา ยกยาวไป <laughs> ตีเขาเป็นตากล้องไงโอ้เขาก็เดินไปเดินมาไงเออเขาก็เดินหามุมสิ
คนรอคนรอเขาก็ต้องย่างตัว
เอ อ อ่าครับเป็นฟรีคิกของ น้องปันปัน น้องปันนี่เป็นทีมโอน่าจะเข้ามาทีมระดับสุดท้ายเลยหรือเปล่าครับน้องปันปัน แต่เตะคู่แรกเลย เพิ่งคบกันตอน เตะไปได้ครึ่งทางเนี่ยครับนักเตะ เอาละครับ ไปแล้ว เอาละครับเริ่มกันใหม่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ น้องปันอูอย่างจิ้มออกไปได้ครับเอาละครับ ดูบอลโอ้ดูบอลก็ให้ดูบอลเลย เจ้าโอ้หื่นชัยครับน้องชายสุดหล่อของเรา มือปืนของลูกสาวผมจะจ้างเขาเป็นมือปืนให้ฮะ
อ่าคู่ที่สองนะครับพบผู้ตัดสินเลยนะครับ
อ่าครับได้ทุ่มนะครับปันปันทุ่มเข้าไป โอ้จังหวะนี้ยิงโอ้ ติดผู้รักษาประตูครับเบาไปผู้รักษาประตูเอี้ยวยาวไป ไปทันไหมลูกนี้
อ่าทีมต่อไปเลยนะครับมาพบผู้ตัดสินเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับ
ปีนเกลียว ไม่ครับออกไป
เชิญพบผู้ตัดสินได้เลยนะครับ เชิญครับคู่ที่สองครับเชิญ
โอ้โหเข้าช่วงชูนาทีสุดท้ายนะครับผม
มารับน้ำดื่มได้เลยนะครับมาแจ้งชื่อทีมแล้วก็รับน้ำดื่มนะครับสองแพ็คนะครับจากบริษัท
ยังไม่รวมทดเจ็บนะครับ
Yulik Thai Travel นะครับเชิญเลยครับ
ได้ฟาวครับโอ้ได้เป็นลูกทุ่มครับของน้องปันปัน
น้องๆนักกีฬาครับเสื้อนะครับเสื้อเสื้อเสื้อใส่เสื้อให้ด้วยนะครับนะครับใส่เสื้อให้ผมด้วยนะครับน้อง่
อา
นักกีฬานะครับใส่เสื้อให้ด้วยนะครับ
วันนี้ทั้งวันนะครับโอ้
อ่าพี่เมย์พี่เมย์
วันนี้เขาเตะยาวทั้งวันครับถึงเย็นเลยถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ครับ
บอกบอกบอกน้องเขาหน่อยใส่เสื้อให้หน่อยนะครับ ถ้าถ้าไม่ใส่ก็ให้ออกมานอกสนามเลยนะครับ นะครับ อ่านักกีฬาคู่ต่อไปครับเชิญครับเชิญนักกีฬาคู่ต่อไปพบผู้ตัดสินได้เลยนะครับ เชิญครับนักกีฬาคู่ต่อไปครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับปีนเกลียวจังหวะนี้ปีนเกลียวลูกนี้ โอ้ ไหลครับจังหวะนี้ไม่ฟาว ได้แล้วครับน้องปันปันโตกลับมา เบาไปหน่อยครับติดผู้รักษาประตูเอาละครับ ผู้รักษาประตู นาทีสุดท้ายนะครับช่วงนี้
นักกีฬาคู่ต่อไปนะครับนักกีฬาคู่ต่อไปครับรับน้ำดื่มได้เลยผู้ตัดสินอ้าหมดเวลาการแข่งขันนะครั้บในคู่ที่หนึ่งนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับโอ น้องปันปันครับ เพื่อนปันปัน
ในฟุตบอล Yulik Cup
ผ่านเข้ารอบไปเป็นทีมแรกครับผมชนะปีนเกลียวไปสองประตูต่อหนึ่ง
ครั้งที่สี่นะครับ ผลปรากฏว่าทีมน้องปันปันนะครับก็เอาชนะนะครับ ปีเกียว วี สอง นะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับเข้ารอบแปดทีมนะครับ
คุณคุณคะ ขอนี่หน่อยดูจะดูตาราง
เล่นอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
คุณเอาไอ้นั่นขึ้นขึ้นก็ได้เอาเซตไว้ให้แล้ว
เชิญเลยครับคู่ต่อไปครับผู้ตัดสินครับ
เซตไว้ให้แล้วเซตไว้ให้แล้ว
บอยสเตเลสนะครับเดี๋ยวดูคู่ต่อไป
ปันปันชนะเท่าไหร่คะสองหนึ่ง
สองหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์นะครับเดี๋ยวรอดูคู่ต่อไปนะครับผม
มาครับมาดามแตงนะครับ
ครับ
ไม่ไม่มันมีอันนั้นนะคะมันมีตารางอยู่คุณเอาขึ้นมาก็ได้ก่อนก่อนรอคู่อ่ะมันจะได้รู้
โอ้โห นำโดยคุณตุ้ยของเรานะครับมานำลูกทีมมาแล้วนะครับรับน้ำดื่มได้เลยนะครับ